จักรพรรดิเฉียนหลง เสวยพระกระยาหารเย็นอะไรบ้างก่อนสวรรคต 2 วัน ภาพ จักรพรรดิเฉียนหลง พระกระยาหารเย็นของจักรพรรดิเฉียนหลง 2 วันก่อนสวรรคตมีอะไรบ้าง จักรพรรดิเฉียนหลง เป็นหนึ่งในกษัตริย์ที่มีชื่อสมัยราชวงศ์ชิง พระองค์ทรงครองราชย์ตั้งแต่ ค.ศ. 1736 ถึง 1796 ในยุคนี้ถือว่าเป็นยุคแห่งความสันติสุข เพราะพระองค์ทรงสืบต่อสิ่งต่างๆ ที่ดีงามจากพระราชบิดาอย่างจักรพรรดิยงเจิ้ง ค.ศ. 1722 ถึง 1735 ภาพ จักรพรรดิเฉียนสวรรคต พระองค์สวรรคตวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 1799 และทรงสละราชสมบัติก่อนสวรรคตเพื่อไม่ให้ครองราชย์นานเกินจักรพรรดิคังซี เป็นการแสดงถึงความเคารพ พระกระยาหารในช่วงเวลาสุดท้ายของพระชนมชีพจักรพรรดิจีนผู้ยิ่งใหญ่ มีอะไรบ้าง ข้อมูลจากหนังสือ ร้อยเรื่องราววังต้องห้าม บอกว่าพระกระยาหารเย็นที่พระองค์เสวยในวันนั้นนะเจิ้งอี้หมิงเต้าตาหนวนเกอ ฉองอวากง ประกอบด้วยหม้อร้อนใส่รังนก และเนื้อไก่ตอนฉีก หม้อร้อนใส่รังนก และเนื้อเป็ดผัด หม้อร้อนใส่ไก่ตอนผัด กับผักกาดขาว แผ่นกระเพาะแกะ ไก่ถั่วทัง ภาพ พระราชวังต้องห้าม หลังจากนั้นก็ตามด้วยไข่ไก่ผัด หางกวางนึ่งกับไก่ตอน จัดใส่จานหลุม เนื้อกวางมูสจัดใส่จานหลุม หมั่นโถวเล็กแบบเซี่ยงเหยียน แป้งทอดน้ำตาลทรายขาว ขนมปังไปเมี่ยนซือเกา และขนมปังจากแป้งข้าวฟ่าง ขนมเข่ง ผักดองจัดใส่กล่องลายดอกทานตะวันไม่มีฝาแกะจากหยกชิงไป ผักดองจัดใส่จานลงยาสี่อย่าง เนื้อเค็ม ตามมาด้วยโจ๊กใส่เนื้อไก่บ้านฉีก โจ๊กเป็ด ยังมีหม้อร้อนใส่รังนกพร้อมของสดแปดชนิด เนื้อรวมจัดใส่จานหลุม ซึ่งเป็นส่วนที่เหลือมาจากพระกระยาหารเช้า ทั้งหมดนี้คือพระกระยาหารเย็นของจักรพรรดิเฉียนหลง 2 วันก่อนสวรรคต